สวัสดีจ้ากลับมาเจอกับน้องเหมียวเซมีกันอีกแล้วนะทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมน้ำเต้าปูปลาจากค่าย KingMidas กันอีกแล้วนะจ๊ะอ่ะทุน 400 บาทนะวันนี้ เอาขำๆกันไปก่อนก็ bet 10 บาทเนาะ มาดูกันมาดูกัน 10 บาทจะได้หรือว่าจะเสียนะทุกคนนะอ่ะ มา เปิดมาเกมแรกนะทุกคน ปลาปูน้ำเต้า โอ้โหน้ำเต้าปูปลาเลยนะทุกคน อ่ะบวกไปก่อน 60 บาทนะจ๊ะ เหมือนเดิมเลย ลงกันเหมือนเดิมเลย แต่เพิ่มเติมไปนิดนึงเนาะทุกคน มารอดูตานี้จะออกอะไร แต่ไม่น่าใช่น้ำเต้าปูปลาแล้วล่ะ แต่น่าจะมีน้ำเต้านะ เปิดมาน้ำเต้านี่ไงสวย น้ำเต้าปลา น้ำเต้าเสือ แล้วก็เสือปลานะทุกคน โอ้โห แต่ไม่ได้ลงเสือปลา แต่ดีที่มีตัวคูณนะ สวยงามไป บวกไปอีก ไปเรื่อยๆเลย 10 บาทจะปั้นนะทุกคนนะ เราจะปั้นแค่เบ็ด10 บาทนี่แหละ เดี๋ยวมารอดูว่าจะได้ไปถึงไหนนะ อ่ะลงเติมกันเข้าไป เติมเติมเข้าไปนะทุกคน กุ้งมา กุ้ง กุ้งปลาเสือนะทุกคนนะ ไม่มีน้ำเต้าแล้วนะรอบนี้ โอ้โห เดี๋ยวถ้าตานี้ไม่ลงน้ำเต้าแล้วน้ำเต้ากลับมานะ มา เอาตัวที่ชอบนะทุกคนนะ เอาตัวที่ชอบ ชอบตัวไหนลงตัวนั้นเลย ดูตามกราฟก็ได้นะจ๊ะ เลือกเอาตัวที่เราชอบหรือว่าเลือกเอาตัวตามกราฟก็ได้นะทุกคน กุ้งมาแล้ว กุ้งมาแล้ว กุ้งไก่ กุ้งเสือ เสือไก่นะทุกคน โอ้โห นี่บวกมาอีก150สวยงาม ไม้ที่แล้วก็เป็นเสือกุ้งแล้วก็เสือกุ้ง เสือกุ้งยังอยู่อย่างนี้ก็อ่ะไปที่เดิม เพิ่มเติมเข้าไปเป็นไก่นะทุกคนนะ เมื่อกี้ไม่มีไก่กุ้ง อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะไปเสือไหน คิดว่ามีเสืออีกแน่เลย นั่นไง อุ้ย เสือน้ำเต้ากุ้งนะทุกคน โอ้โห ตายแล้วน้ำเต้ามันกลับมาอีกแล้วนะ โอ้โหลบไป20อ่ะไม่เป็นไรมา น้ำเต้ากลับมาแบบนี้ก็ติดน้ำเต้าไป กันน้ำเต้าไว้ กันน้ำเต้าไว้แล้วกันเนาะ ติดเสือ ติดเสือ เสือมาดีอยู่นะ เสือมาดีอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะไปเสือไหนเหมือนกันนะ เปิดมา อึบน้ำเต้า น้ำเต้า โอ้โห น้ำเต้า น้ำเต้าปลานะทุกคน โอ้โห มันออกเบิ้ลน่ะ ลบไปอีก10 บาท โอ้โห เอาไม่เป็นไรมา ขอแจ่มๆ ใครสนใจนะทุกคนนะ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คลิกลิงก์ใต้คลิปมาสอบถามได้เลยนะจ๊ะ ขั้นต่ำ10 บาทเหมือนที่เหมียวเล่นอยู่เลยนะทุกคนนะ ขอสวยๆเลยรอบนี้ มาแจ่มๆนะ ตรงตัวคูณหนำๆไหม น้ำเต้าเสือ มันต้องงี้สิ มันต้องแบบนี้สิ สวยงามทุกคน โอ้โห เป็นไง ปั้นขึ้นพันแล้วนะทุกคนนะ เบ็ดแค่10 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ สวยงามมาก โอเคอะฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า